เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วถัดมาค่ะวงซุปเปอร์ไทย ขออีกทีได้ไหมเมื่อกี้เสียงแบบกระชากใจมากเลยซุปเปอร์ไทยแฟนคลับอยู่ไหนจ้า น่ารักมากและต่อมาของเรานะคะยังมีเตมีพรหวังค่ะ แล้วก็นะคะสยามโบน้ำเตยค่ะและสุดท้ายค่ะออฟสุรพลนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะโอ้โห สักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ของเราค่ะพร้อมแล้วนะคะกับการเดินพรมของเราเริ่มจากนะคะ After School ส่งเสียงกับ After School หน่อยเร็ว After School ของเรานะคะ โอเคค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะพอดีว่าตอนนี้นะคะเป็น ดี พี Dance Studio นั่นเองค่ะแฟนคลับส่งเสียงให้หน่อยนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้ท่านไหนค่ะที่ดูในไลฟ์สดของเรานะคะก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยจะได้นะคะมารู้กันค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลสาขาไหนกันบ้างนั่นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ และตามด้วย After School ของเรานั่นเองค่ะ